สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้เราจะมาทำ quest เปลี่ยนอาชีพ HiClass กันนะครับผมโดยนะครับ HiClass เนี่ยเราต้องมาเปลี่ยนอาชีพที่ Juno นั่นเองนะครับผมและแต่ก่อนอื่นนะครับการเปลี่ยน HiClass เนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่นะครับว่านะครับอย่างอื่นอย่างแรกเลยก็คือต้องเลเวล 99 ก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอาชีพได้แค่ คลาส2ชุดแรกและชุดที่ 2 เท่านั้น เช่น พวก Monk อะไรพวกนี้ Knight Ass คูเอ้ยเออ Knight Ass คูคือคลาสแรกอะคลาสแรกทั้งหมดนะครับผม แต่เป็นอาชีพอื่นไม่ได้นะ ก็คือคลาสแรก 6 อาชีพเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ base level 99 นะครับผม แล้วก็ job 50 นะครับผมใช้ skill point หมดนะครับผม แต่ status ใช้ไม่ต้องหมดก็ได้ครับผม แค่ให้มันเลเวล99 พอ แต่ skill point อ่ะต้องใช้ให้หมดนะครับผม แล้วก็น้ำหนักตัวละครนะครับ ต้องเป็น0นะครับผม นี่ครับกด Alternate V ดูนะครับ ตรง weight ที่มันเขียนว่า0นะครับผมต้องให้มันเป็น0จริงๆนะ แต่มันไม่จำเป็นว่าต้องไม่มีของอะไรในตัวเลยนะครับ เช่น อย่างบางอันเนี่ยน้ำหนักของมันเป็นน้ำหนักเป็นศูนย์ที่มันผูกติดกับตัวละครนะครับผมเช่นอันนี้เป็นตาอีเดนนะครับ แต่ของเซิร์ฟปกติคงไม่มีแหละอาจจะเป็นบัตรคาฟ้าอะไรอย่างนี้นะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นโนวิดบัตเตอร์ไฟหรือว่าเลดโพชั่นถ้าคุณยังเหลืออยู่นะฮะที่น้ำหนักเป็นศูนย์อะไรก็ได้ครับ มันไม่มีเงื่อนไขนะครับคือมีของในตัวได้ครับ แต่ต้องน้ำหนักเป็นศูนย์นะครับผมนะฮะ นอกจากนี้นะครับยังต้องเตรียมเงินอีก 1,285,000นะครับผมเพื่อเป็นค่าสมัครนะครับ ค่าบริจาคนะครับ ต้องเสียแปะเจียให้จูโน่เขาหน่อยนะครับผม ก็เป็นค่าบริจาคให้เขานะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้องเป๊ะๆนะครับ1,200,000เอ้ยเออ1,285,000เป๊ะเท่านั้นนะครับ ห้ามขาดห้ามเกินนะครับผม ถ้าเงินขาดก็ไปหาเติมนะครับ ถ้าเงินเกินก็เดวทิ้งนะครับผม นะฮะแล้วก็ ต้องถอดนะครับ ถอดนก ถอดปิโกะถอดรถเข็นออกให้หมดนะครับ ถอดสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับผม เก็บสัตว์เลี้ยงเข้าคาฟ้าไปด้วยนะครับผม คือเป็นตัวเปล่าไง เราจะไปเกิดใหม่นะครับ จะมาแบบว่ามีไอ้นู่นไอ้นี่ติดมาไม่ได้นะครับ ต้องหมดเคราะห์หมดโศกครับผม โอเคครับ ก็นะฮะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องไป ตรงมุมซ้ายบนของจูโน่นะครับผม กระดึบกระดึบไปนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บรอนิดนึงนะฮะ โอเค ก็เอามาทำให้ดูไงนะฮะ ก็นะครับ ขึ้นมาตรงมุมซ้ายบนนะครับผม จะเห็นว่ามันจะเป็นทางเดินขึ้นไปเฉียงๆแบบนี้นะครับ แสดงว่าเรามาถูกที่แล้ว มันเป็นคล้ายๆที่เดียวกับที่เราเปลี่ยนเสกนั่นเอง เป็นมหาวิทยาลัยของจูโน่นะ ถ้าผมจำไม่ผิด เข้ามาปุ๊บเดินเข้ามาข้างในนะครับ เดินเข้ามาเลยข้างในเรื่อยๆนะครับผม เดินเข้ามาเรื่อยๆครับ เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม จนเจอสัญลักษณ์ไอ้นี่นะครับผม สัญลักษณ์อะไรก็ไม่รู้นะฮะ มันจะอยู่ก่อนถึงห้องที่มันเป็นหินสีสีรอบตัวครับผม มันจะเป็นห้องก่อนหน้านั้นห้องหนึ่งครับ แล้วก็เดินขึ้นข้างบนนะครับผม เดินขึ้นไปนะครับผม ปึ๊บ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  ขึ้นไปลูกขึ้นไปนะฮะ นี่ครับเดินขึ้นไปปุ๊บจะเจอกับ NPC ตัวนี้ครับชื่อว่า อะไรเนี่ย เมทิอุสนะฮะ อ่านไม่ออกแล้ว <laughs> ไอ้ตัว น่าจะชื่อเมทิอุสนะก็คุยกับเขานะครับผมปั๊บ นี่ครับเราต้องบริจาคเงินนะครับนี่ไอ้ 1,285,000ที่ผมบอกให้เอาเตรียมไว้นะครับผมก็บริจาคไปนะครับผม เสียค่าแปะเจียให้มันนะครับผมปุ๊บนี่ครับ เราก็จะมีเงินเป็นศูนย์นะครับแล้วก็น้ำหนักเป็นศูนย์นะครับเดินขึ้นไปข้างบนนะครับผม ไปคุยครับกับหนังสือนะครับ Book of Dimmer นะครับผมน่าจะอ่านอย่างนั้นนะ มันก็จะเล่าเรื่องของตำนานแร็กนาร็อกเรื่องวาคิลี่อะไรพวกนี้นะครับผม ก็มาลองอ่านกันดูได้นะครับพออ่านหนังสือเสร็จปุ๊บนะฮะ ให้เดินลงมาด้านล่างนะครับผม ก็จะเจอบันไดนะครับผมนี่ครับ เดินลงไปครับเดินลงไปเรื่อยๆครับผมเดินไปยาวๆนะฮะ มาถึงนี่ครับผมเดินลงไปครับผม ปุ๊บเดินเข้าไปแป๊บ นี่ครับผมก็จะเจอ คล้ายๆกับเป็นทางเดินใต้ดินนะครับเราก็เดินลงไปเรื่อยๆนะครับผม นี่เดินไปปุ๊บ ตรงนี้มันจะเป็นเขาวงกตนะครับผมเราก็ ถ้าเห็นเป็นทางสี่แยกแบบนี้นะครับเดินไปเถอะครับเดินซ้ายเดินขวาก็ได้นะครับเดินไปจนกว่าจะเจอเป็นทางสามแยกนะครับผม ปุ๊บ เดินไปเรื่อยๆครับผมเดินไปจนกว่าจะเจอสามแยก ไม่ใช่อันนี้มันคุก ผิดทาง ไปนู้นบ้างไปนู้นบ้างนะฮะ คือเดินไปเถอะนะฮะเดินยังไงก็ได้นี่ครับเจอสามแยกปุ๊บให้เดินลงด้านล่างตรงนี้นะครับผมเดินเลี้ยวเข้ามาตรงนี้นะฮะ นี่เราก็จะเจอทางเดินแบบว่าเป็นวงกลมขดๆนะครับผมเดินเข้าไปนะครับผมเราต้องเดินลงไปถึงวาร์ปตรงนู้นนะฮะ ปึ๊บ ลงมาถึงปุ๊บ นี่ครับเราจะคุยกับ ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ Heart of Jimmer นะครับผม ก็ให้เราคุยกับ Heart of Jimmer นะครับผมปุ๊บเขาจะส่งเราไปที่ วาฮาร่านะครับผมนี่ครับเราก็จะอยู่บนท้องฟ้านะครับ นี่เห็นไหมครับ ปึ๊บนี่จะเห็นว่า NPC ของอาชีพต่างๆนะครับคือเมื่อเราเปลี่ยนไฮเสร็จปุ๊บพอเป็น HiClass 1ใช่ไหม เราก็จะต้องมาเปลี่ยนอาชีพกับพวกนี้นะครับผมก็จะเป็นอาชีพที่เราต้องเปลี่ยน HiClass นะครับผมเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวผมพามาอีกทีแล้วกันนะฮะ นี่ครับ นี่มีแสงถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับผม โอเค ก็พอมาถึงปุ๊บคุยกับ Valkyrie นะครับผม เขาก็จะเล่าถึงว่านู่นนี่นั่นนะครับผมว่า จะทำอะไรกับเราบ้างนะครับผมนี่แล้วเขาก็จะให้เราจุติใหม่นะครับกลายร่างเป็น novice level 1นะครับผม แล้วแถมมีดกับ cotton shirt มาให้นะครับผม แล้วก็ถีบเรานะครับ ลงไปยังเมืองด้านล่างนะครับผมให้ไปเผชิญชะตากรรมต่อไปในโลกมนุษย์นะครับผม นี่เขาก็จะส่งเรามาตามเมืองที่เราเปลี่ยนอาชีพนะครับสมมติผมตัวผมเนี่ยเล่นแอร์ใช่ไหมเขาจะส่งมามอลล็อก ถ้าเล่นนักดาบเหมือนจะส่งไปอีลูดนะครับผมแล้วก็ถ้าอโคก็จะส่งไปพอนเตล่า ถ้าเป็นสายวิสาดนะครับผมสาย mage สายวิสาดเนี่ยจะส่งไปกิฟนะฮะถ้าสายพ่อค้าจะส่งไปอัลเบอร์ต้านะครับผม ก็เขาจะส่งมานะครับผมแล้วเราก็ไปเก็บเลเวลนะครับผมให้มันได้ job 10เหมือนปกตินะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปเก็บเลเวลก่อนนะฮะอย่าลืม save ด้วยนะครับพอถ้าตายปุ๊บถ้าเกิด save ไปจูโน่มันจะไปจูโน่นะครับจะลำบากชีวิตมากนะครับถ้าเป็น novice แล้วกลับไปจูโน่เนี่ยนะฮะอย่าลืมเข้าเมืองและ save ด้วยนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปเก็บเลเวลก่อนนะฮะ อ๋อผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราเป็น high novice นะครับผมมันจะได้ status ขึ้นมาเป็น1หมดนะครับผมเราจะได้ point ขึ้นมา100 point นะครับ100 point เนี่ยเราสามารถอัพได้อิสระใช่ไหมครับผมก็คือตอนเราสร้างเกมครั้งแรกอย่างเงี้ย เราสร้างตัวละครครั้งแรกนะครับ มันจะได้ status เป็น 999 แล้วครับ111 ใช่ไหมครับผมแต่ตอนนี้เราจุติใหม่นะครับเป็น high novice นะครับเราจะได้มา 111 นะครับผม 16 ตัว แล้วก็ได้ status point 100 point นะครับผมเราสามารถเอาไปอัพอะไรก็ได้ครับผม คือจะกด strength อย่างเดียวก็ได้นะครับ จะกด AGI อย่างเดียวหรือจะกด VIT กดอะไรอย่างเดียวก็ได้นะครับผมแล้วแต่ความสะดวกสบายใจเลยนะครับผม มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไม status ของ high class นะครับ มันถึงเยอะกว่าตอนที่เราเล่นคลาสปกตินะครับ เพราะมันแบบว่าได้ status มา100 point ตอนเลเวล1ไงนะฮะ ซึ่งพอเก็บไปเยอะๆปุ๊บมันจะได้มากกว่าปกตินะครับนี่ครับขนาดผมอัพเฉลี่ยนะครับ3อย่างนะครับ ยังได้อย่างละ15นะครับผมยังเหลือ point ให้กดอีก1อันด้วยนะครับผม มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไม status มันถึงเยอะนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปเก็บเลเวลต่อก่อนนะฮะตอนนี้นะครับเราก็ได้ job level 10 แล้วนะครับ เราจะมาเปลี่ยนอาชีพเป็น high thief กันนะครับผมโดยนะครับจะไปเปลี่ยนอาชีพเนี่ยไปตามอาชีพของตัวเองนะครับผมไปคุยกับ NPC ที่เคยเปลี่ยนอาชีพให้เรานะครับ อย่างผมเป็นโจรใช่ไหม เราก็ต้องวิ่งหนีค้างคาวทุยเดี๋ยวเฮ้ย โอ้อย่าอย่าอย่ากัดตายโอ้โห ดูมาทำกันได้นะฮะ มาครับเรายังไม่ยอมแพ้นะครับผมเราต้อง เป็นเกมหนีค้างคาวครับตอนนี้ วิ่งหนีครับโอ้ยแล้วมาอย่างเยอะเลย2ตัว เมื่อกี้ แบบเมื่อกี้ยังมีมิดหนึ่งทีไงลุ้นให้ลุ้นนะครับผม มาครับมาครับวิ่งครับ อย่าโอ้ ตรงหน้า นั่นแหละครับศพแรกผ่านไปนะครับศพที่2ค่อยๆผ่านไปนะฮะ จะถึงศพที่3หรือเปล่านะครับผม มารอบที่3นะครับผม มาดูกันว่ามันจะฆ่าเราได้อีกไหมนะฮะ อีพวกค้างคาวพวกนี้นะครับผม โอ้โหเดินไปเจอค้างคาว นี่แหละครับจังหวะนี้นะครับวิ่งตรงตรง ตรง ได้แล้วนะฮะ ในที่สุดเราก็เข้ามาถึงห้องเปลี่ยนอาชีพได้อย่างมีสวัสดิภาพนะครับผม เดี๋ยวเราเดินเข้าไปเปลี่ยนอาชีพโจรกันนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับ NPC ตัวที่เราเคยมาคุยเมื่อนานมาแล้วนะครับผม นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับผม นี่ไงเขาก็บอกเคยเห็นเจ้ามาก่อนนะตอนนี้เราก็เป็นไฮทิปแล้วนะครับผม นี่แล้วเวลาเปลี่ยนปุ๊บเราจะได้ skill เสริมมาครบเลยนะครับผมไม่ต้องไปทำเองให้เมื่อยตุ้มด้วยสบายใจนะฮะ นี่นะครับก็เดี๋ยวไปเก็บเลเวลต่อนะครับผมจะได้เป็น escort กันนะครับผมโอเคบ๊ายบายครับผม หลังจากนะครับเราเก็บเลเวลจนได้ job 40 แล้วนะครับผมที่จริงก็คือ 40-50 แหละได้หมดก็คือเหมือนเปลี่ยนอาชีพปกตินะครับผมเราก็กลับมาที่จูโน่นะครับผมแล้วก็เราจะมาเปลี่ยนเป็น high class กันตรงนี้นะครับผม มาเปลี่ยน high class ของคลาส2ครับก็อย่าลืมนะครับว่าต้องใช้ skill ให้หมดนะครับผม กด skill point ให้หมดนะฮะ เดี๋ยวกดก่อนนะครับผมปึ๊บเดี๋ยวมันไม่ให้เปลี่ยนนะฮะ ปึ๊บนี่ครับผมเดินเข้ามานะครับก็ไปคุยกับหนังสือนะครับเหมือนที่เรา เข้าไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับผม นี่ครับเดินกระดุกกระดิกไปนะฮะ ก็จริงๆแล้วนะครับเราคือเหมือนปกติอ่ะก็ 40-50 นะครับผมแต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่ก็เล่นกัน 50 หมดแหละครับเป็น high class แล้วนะครับก็ไม่รู้จะรีบไปไหนนะครับก็เอา 50 เถอะนะครับผมยกเว้นนะครับยกเว้นแต่คุณจะเล่นสายมีดคินะครับผมอันนั้นก็ไม่ต้อง 50 ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะไม่ได้เล่นมีดคิซะนะครับผม นี่ครับคุยกับหนังสือนะครับผมปึ๊บ นี่เราก็เลือกอ่านนะครับผมมันก็จะพาเราไปสู่วาฮาร่านะครับผม นี่พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บใช่ไหม เราก็ต้องคุยกับอาชีพที่เรา เปลี่ยนนะครับผมอย่างเล่นแอดอย่างเงี้ยจะมาทะลึ่งคุยกับไนท์หรือพาลาดินอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับผมดูครับคุยปุ๊บมันบอกว่าอะไรเนี่ยยินดีต้อนรับ นี่ครับโปรดทำตัวทำสบายนะครับผม ก็คือห้ามลักไก่นะครับจริงๆแล้วก็คือเป็นแอดมาก็ต้องเป็นแอดไปตลอดชีวิตนะครับผมไม่มาแบบเป็น Lord Knight ไม่ได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวหาแอดก่อนเนี่ยอยู่นี่ครับผม Assassin Cross นะฮะผมคุยเลยครับผม ปึ๊บ ใช่แล้วปึ๊บนี่ครับผม เราก็จะกลายเป็น Assassin Cross แล้วนะครับผมนี่ขอไปถ่ายรูปกับคุณ วาฮาร่านิดนึงนะครับผม คุณวาคิลี่นะครับผมปั๊บโอ้โหดีงามพระราม8นะฮะ นี่แหละครับผม ก็ การทำ quest เปลี่ยน add cost นะครับผมที่จริงมันเปลี่ยนทุกอาชีพเหมือนกันหมดนะครับผมไม่ต้องจำเป็นว่าต้องเปลี่ยน add cost ครับทุกอาชีพทั้ง 12 อาชีพเนี่ยเปลี่ยนเหมือนกันหมด 13 สินะฮะบาทแดนนะครับผมก็คือเปลี่ยน step นี้หมดครับก็เวล99 ใช่ไหม job ครบ job เต็มอัพ skill point ครบนะครับผมเตรียมเงินมานะครับน้ำหนัก0นะครับผมแล้วก็ไปคุยกับ Valkyrie นะครับผม Valkyrie ก็จะส่งไปเกิดใหม่เป็น novice พอเป็น novice ก็ไปเก็บ job 10นะครับเก็บ job 10เสร็จปุ๊บก็ไปคุยกับตามอาชีพของตัวเองเช่นโจร อาโคอะไรพวกนี้นะครับผม แล้วก็พอเป็นโจรพอเป็นคลาสแรกปุ๊บเป็น high class แรกนะครับผม ก็ไปเก็บเลเวลนะครับ job 40ถึง50 ได้หมดนะครับผมแต่จริงๆก็แนะนำว่า 50 เถอะนะครับไหนๆก็เล่นมาขนาดนี้แล้วนะฮะก็เก็บให้ job 50 นะครับแล้วก็มาคุยกับหนังสือที่จูโน่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วเราก็จะเข้ามาในนี้แล้วก็มาคุยกับ NPC ของตัวเองครับแล้วเราก็เป็น high class สมใจอยากนะครับผมก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ quest แบบละเอียดให้ครับของพอเตล่านะครับผมก็หวังว่าจะเข้าใจนะครับผมก็ถ้าใครไม่เข้าใจก็ลองไปตามอ่านในพอเตล่าเอานะครับผมอันนั้นละเอียดมากนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่มารับชมนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีดของ YouTube นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ